แต่งหน้าแบบคนจีนหน่อยค่ะที่เป็นกระแส blush on บวกรองพื้น รองพื้นอันนี้ละกัน blush on ดูใกล้สีของเขามากที่สุด อันนี้คือลงกันแดดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะโมะสองนี้ นี้ ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างอุ้ยหน้าขาวขึ้นเหรอ ตอนนั้นยังใช้พอดีผิวอยู่เลย อย่างนี้หนึ่งนะนิดนึงก็แอบลงเยอะเหมือนกันนี่ ตรงนี้ก็มีตรงนี้ ก็มีตาด้วย พับจีนไม่ใช่พับจี เอาแล้วนะกดไปอย่างเดียว ก็จะเน้นกดเบรนออกไปแล้วกัน ไม่รู้ยังไงอะ จะบอกว่าชุบน้ำแล้วนะพับจีนอันนี้ บีบหมาดๆแล้วอะใช้ดีอะตกไปเฮ้ยโฟม ไม่ไม่ไม่แล้วมันคือแบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่แค่ทุกอย่างดูละมุนรองพื้นมันไม่เยอะเกินไป มันไม่เยอะเกินไปอะงงไหมไม่ได้ดูหนักเกินไปเว้ยไอ้บ้า อะจุดเนี้ยไม่คิดว่ามันจะได้จริง ๆ นะแกก็บิวเพิ่มไป มันตื่นอะเมื่อกี้เหมือนยังไม่ตื่น เกินไป แต่กำลังคิดว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นสีส้มก็น่าจะรอด แล้วถ้าเป็นสีน้ำตาลมันจะรอดไหมวะ ทุกคนว่าไง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาปัดแก้มตามพี่สาวจีนกันค่ะ คือได้น้องมาใหม่ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ต้องเอาเบอร์ 03 มาชมพูแบบกุหลาบกุหลาบหน่อย rose rose หน่อย ปัดแก้มแบบพี่สาวจีนก็คือสีสว่างสุดเนี่ย ลงก่อนเลย ตรงช่วงนี้ โอ้ โอ้ ไม่คาดหวัง เห็นใช่ไหม ว่าน้องเขาออกสีนิดนึงอ่ะ มันเป็นความระเรื่อแล้วเอาไหนต่อ A B ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ เขาก็จะเอามาไว้ตรงนี้ ก็คือแกปัดไล่ไปเลยอ่ะ A B C อ่ะ B C ก็คือแบบจะเป็นแบบตุ่นๆ สีผู้ดีมาก C ก็คือใช่ไหมโอ้คือไล่สีมาสวยมาก สีมันอ่อนมาก คิดว่าสีมันจะไม่ออกจริงๆปะเนี่ยยิ่งสีเนี่ยโอ้ยแต่กลับกลายเป็นชอบสีอ่อนของเขามากเลยอะอ่ะทาอีกข้างนึงให้มันเสร็จๆไปนะคะคือตอนนี้กำลังอึ้งอยู่กับสีอ่อนของเขาแบบเอ๊ะทำออกมาดีตรงนี้ดูตื่นขึ้นอะเบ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 ะลงไป สวยเนาะโอ้ยปัดแก้มตามพี่สาวจีนสวยมากเลยอะต้องเอามาสองสีอะเอา04มาด้วยแต่ว่า04ไว้ปัดวันหน้านะแพ็กเกจก็คือเป็นหยกสวยมากดูดิ มาทุกคน finish look ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ จากน้องคนนี้แก้มอย่างเดียว สวย ชอบจังมันดูมันเลื่อมันดูไล่เฉดสีแบบ อ้อแล้วหน้ามันแก้มมันดูมีมิติเห็นปะไม่คาดหวังแต่ว่าดันทำได้ดีสุดยอด
และบ๊ายบาย